เซียวฉือจิตใจบริสุทธิ์ดีงามไม่เคยเห็นพยันตรายในโลก ถูกคนหลอกได้ง่าย ตั้งแต่แรกเริ่ม ข้าเป็นคนช่วยชีวิตเจ้า เจ้าก็ควรเชื่อใจข้า
ข้ารู้ ในใจของพวกท่าน ข้าก็เป็นแค่สาวใช้ที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำแต่ข้ามีความสามารถแยกแยะดีชั่ว ท่านโห ข้าเชื่อท่าน
เช่นนั้นจะบอกข้า อะไรคือดีอะไรคือชั่ว เว่ยจาวฆ่าคนเป็นผักปลา เขาจะใส่ใจเรื่องของอาเหยียนถึงเพียงนี้ได้อย่างไร เขาจะไม่มีความมุ่งหมายอื่นเลย
ท่านยังจำ ที่ข้าถามท่านได้หรือเปล่าเหตุใดคนอดอยากเหล่านั้นถึงร้องทุกข์แค่กับท่านเพราะในใจของพวกเขา ท่านโหคือวีรบุรุษยิ่งใหญ่พวกเขาคิดเช่นนี้ ข้าก็เหมือนกัน แต่ท่านโหไม่ได้ทำให้พวกเขาผิดหวังจริงๆเหรอ
แล้วทำไมเสี่ยวฉือถึงทำให้ข้าผิดหวัง
ข้าไม่รู้ว่าท่านพูดอะไร
เจ้าอยู่ที่เรือนฉางเฟิงให้สบายใจ หลังจากนั้นก็ตามข้ากลับชิ่งคัง
เดิมทีข้าไม่ใช่คนของจวนโห หวังว่าท่านโหจะโปรดเมตตา ท่านปล่อยนะ ปล่อยข้านะ ท่านโห ท่านจะทำลายหนี้บุญคุณสุดท้ายระหว่างเราจริงๆเหรอ
เสี่ยวฉือ
เป็นอะไรเจียงฉือ
ไม่มีอะไร ไปเถอะ
ได้
แต่เท้าได้เวลาแล้ว ใต้เท้า
ไม่เป็นไร เจ้าไปก่อนเถอะ
ขอรับ
ท่านกดข้าแทบตาย
กลับมาทำไม
ท่านกลับไปไม่ได้
หยุด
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 หยุด หยุด
คราวก่อนข้าเห็นท่านยิงเหอหยงหลินบาดเจ็บก็เก็บลูกศรไว้อย่างระวังเดาว่าท่านไม่อยากทิ้งร่องรอยเอาไว้ หากไม่ใช่เพื่อช่วยข้าท่านก็ไม่มีทางถูกท่านโหพบได้ลูกศรนี้ท่านรีบเก็บไว้ทางท่านโหท่านคิดจะรับมือยังไง
ไม่ทันแล้ว
ท่านโหมาเหรอ ท่านโห รอข้าน้อยไปแจ้งผู้บัญชาการก่อน
ในบ้านตัวเองก็ต้องถูกขวางเหรอ
ทำไมท่านโหถึงมาเร็วขนาดนี้
เข้าไป
ท่านอย่าให้เขาเอาไปนะ
ได้
ถอยไป
เซ่อจุน นี่จัดขบวนมาส่งข้าอย่างนั้นเลย
หากซานหลางเตรียมตัวพร้อมแล้ว ก็ออกเดินทางเถอะ
ต้องขอโทษด้วยจริงๆเซ่อจุน เมื่อวานข้าดื่มชาสมุนไพรไปเยอะร่างกายไม่ค่อยสะดวก เกรงว่าคงต้องเลื่อนสักสองสามวันถึงจะไปได้
คนที่บอกว่าไปก็คือซานหลาง คนที่บอกว่าไม่ไปก็คือซานหลาง ซานหลางคิดจะทำอะไรกันแน่
ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น หากเซ่อจุนรีบเช่นนั้นก็จะออกเดินทางก่อนข้าก็ไม่ว่าอะไรนะ หรือเศร้าจินคิดว่าข้าซ่อนแม่นางเจียงเอาไว้ใต้เตียงของข้ากันล่ะ
ตอนนั้นหากไม่ได้ซ่อนใต้เตียง คืนที่หอโอบจันทร์จะปล่อยให้เซลอูเสียมีโอกาสได้หยิบฉวย กลายเป็นใช้นางโยกย้ายองครักษ์ฉางเฟิงจับตัวเถิงรุ่ย
ที่แท้ความจริงในคืนนั้นของหอโอบจันเป็นอย่างนี้นี่เอง เศร้าจินรู้ทั้งรู้ว่ามือสังหารคนนั้นคิดจะฆ่าแม่นางเจียงกลับจงใจพานางไปเป็นเหยื่อล่อ อ๋อ ใต้เตียงไม่มีใคร หรือเศร้าจินจะสงสัยอีกว่า ข้าซ่อนแม่นางเจียงไว้ในอ่างอาบน้ำของข้างั้นเหรอ
น้ำล้างสิ่งสกปรกได้ก็ล้างข้อสงสัยของคนได้ ตอนสืบคดีไฟไหม้ ท่านจมลงไปก้นสระเองเพื่อยืนยันกับพวกเรา ว่าท่านว่ายน้ำไม่เป็น หากไม่ใช่เพราะท่านขโมยน้ำเต้าหยกไปใช้ประโยชน์เซียวชื้อข้าก็คงไม่ถึงกับต้องเข้าคุกถูกฝ่าบาทระแวง
เศร้าจินกล่าวเช่นนี้ผิดแล้ว คดีไฟไหม้ ล้วนเป็นเพราะความจริงใจที่แม่นางเจียงมีต่อเศร้าจิน หากไม่ใช่เพราะแม่นางเจียงเจอสิ่งสำคัญในน้ำขุ่น เกรงว่าตอนนี้เศร้าจินคงรักษาตำแหน่งไว้ได้ไม่นานแล้ว
คดีอาวุธทหารซานหลางยังทุ่มเทจิตใจอย่างมาก
คดีอาวุธทหารทั้งสร้างบารมีให้เศร้าจินที่จัดการญาติมิตรและสาสางขอบเขตดินแดนของสกุลเผย เศร้าจินตัดเนื้อร้ายแล้วก็ได้อิทธิพลหวนคืนตำแหน่งเสนาบดียังชนะไม่พอเลย เศร้าจินขังเหอเจิ้นเหวินไว้ที่เรือนฉางเฟิง หรือเพราะในมือเขา กุมของที่เศร้าจินต้องการเอาไว้ เศร้าจิน ท่านกับข้าต่างรู้ดีความจริงคดีนี้เป็นยังไง อาวุธชั้นดีที่เจิ้งเซิงทำไปที่ไหนกันแน่ แล้วใครกันกำลังใช้ประโยชน์ ซื้อขายอยู่ลับๆ ท่านไม่ใช่คนที่จัดการญาติมิตรเพื่อผดุงคุณธรรมเศร้าจินเพียงแค่จะถ่วงดุลอำนาจรู้จักได้รู้จักเสีย รู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของสกุลเผยคืออะไรกันแน่ เศร้าจิน อย่าเสียแผนการในเวลานี้เป็นอันขาด